รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ทีมนักศึกษาคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คว้ารางวัลชมเชยในโครงการประกวดคลิปวิดีโอไวรัล Find My Hero ค้นหาฮีโร่แถวบ้าน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ชั้น หก PARAGON CINEPLEX นักศึกษาทีม RMUTT PC หกหกศูนย์หนึ่ง นายภูมิศักดิ์ ปาเวียง นางสาวพลอยชมพูมนัสช่วง นางสาวรามาวดีพรหมเมศร์ นายพงศกรสิงห์ป้อม นายวงศกรฉุนเฉียว และนายณัฐพลชำนาญพูด นักศึกษาชั้นปีที่สอง คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐภัค มีอุสา และอาจารย์อนุสรณ์สาครดีเป็นที่ปรึกษา ได้รับรางวัลชมเชย ในโครงการประกวดคลิปวิดีโอไวรัล Find My Hero ค้นหาฮีโร่แถวบ้าน จากผู้เข้าประกวดกว่า สามร้อย คลิปวิดีโอ โดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้น และสร้างแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆด้วยตนเอง ส่งเสริมทัศนคติที่ดีต่อการลงมือทำผ่านภาพยนตร์ไทยเรื่อง Start It Up Why Start Non-Stop ซึ่งเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและส่งต่อพลังเชิงบวกสู่สังคม ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Start It Up ที เอช และ Facebook เทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มทรธัญบุรี